ครับ วันนี้จะมาทำซ่าเนื้อ นี่ครับ ซ่านี่ครับทางภาคเหนือเรียกว่าซ่านะครับ ทาง อีสานเรียกว่าก้อยนะครับซ่าเนื้อนะครับ วันนี้นะครับเนื้อเป็นเนื้อควายนะครับ นี่ครับ เนื้อเราก็เอามาซอยนะครับเนาะซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ซอยได้ที่เราก็จะมีเครื่องปรุงนะครับเนาะ เครื่องปรุงก็จะมีอันนี้ก็เป็น มะแขวนนะครับ ภาคเหนือก็เรียกมะแขวนนะครับ เหมือนพริกไทยอย่างหนึ่งนะครับเนาะ แล้วอันนี้พริกป่นนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องในนะครับ ในที่เราต้มสุกแล้วนะครับ ก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะครับ บางๆนะครับ อันนี้ก็เป็น หอมขาวกับหอมแดงนะครับ ที่เรา เอาไป ปิ้งให้มันสุกก่อนนะครับ แล้วก็เอามาโขลกนะครับ อันนี้เป็นตะไคร้ซอยนะครับ นี่ครับตะไคร้ซอยแล้วก็ อันนี้ก็จะมี นี่ครับขี้เพี้ยนะครับ ขี้เพี้ยนะครับนี่ภาคเหนือเรียกว่าขี้เพี้ยนะครับ อันนี้ก็จะมีนั่นก็คือเลือดครับเลือดสดๆเลยนะครับ เลือดควายนะครับ มี ต้นหอมผักชีด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ เครื่องปรุงต่างๆที่เราเตรียมไว้นะครับ อันดับแรกเราก็เอานี่ครับ ขี้เพี้ยเนี่ยนะครับ ต้มสุกแล้วนะครับนี่นะครับนี่ต้มให้สุกก่อนนะครับ ต้มสุกแล้วนะครับ แล้วก็ มาเทลงในเนื้อที่เราซอยแล้วนะครับ เทให้พอประมาณก่อนนะครับ คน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 นะครับ
ยายใช่ไหม
จากนั้นก็ใส่ นี่นะครับ
ใช้หม้อ
มะแขวนนะครับมะแขวนที่เราโขลกละเอียดแล้วนะครับ ภาคเหนือเขาชอบทานมันนะครับ มะแขวนมะแขวนนะครับ ใส่ไป คนให้เข้าที่นะครับ ไปก็ใส่ พริกนะครับ ประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่พริกประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใส่ นี่ครับเกลือนะครับ เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะครับ คนนะครับ ใส่เสร็จแล้วก็คนนะครับคนที่เราใส่เกลือกับพริกแล้วนะครับ เข้ากันเลยนะครับ นี่เลยครับ ก็ใส่นี่ครับ หอมขาวหอมแดงนะครับแล้วก็ตะไคร้นะครับเนาะตะไคร้ที่เราซอยเรียบร้อยนั้น ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่แล้วก็คนนะครับ เข้ากันเลยนะครับ ลองคนนะครับ ต่อไปก็ใส่นี่ครับเครื่องในนะครับ
ประมาณแก้ม
เครื่องในที่เราซอยเรียบร้อยแล้วนะครับต้มสุกซอยเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตรงนี้สีแม่
ใส่ไปเลยนะครับ
แก้มไปว่าแก้ม นี่
คน คน
ล้ม
นี่ครับ คนเครื่องในนะครับ เนื้อให้เข้ากันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใส่นี่ครับ เลือดครับ เลือด สดๆเลยนะครับเนี่ยเลือดแดง เทลงไปเลยนะครับ นะครับ ที่แล้วก็คนนะครับ
น้ำใส่หนึ่งต้นที่จะมาเป็นบริที่หอม เออ ของเทียมของ
ก็ใส่ ครับ ดีนะครับดีควายที่เราต้มสุกแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ
ข้างไหน
จะออกขมๆนะครับแล้วก็ใส่พอประมาณก่อนนะครับเนาะ ใส่คนนะครับคนให้มันเข้ากันให้หมด ใส่ผงปรุงรสหน่อยนะครับ ครับใส่แล้วก็คนนะครับ แล้วก็ใส่ นี่เลยครับ ต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ไปเลยครับ เราคนต่อนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ชิมดูนะครับ ถ้า ต้องการรสชาติแบบไหนเราก็อาจจะเพิ่มเติมได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ครับคือซ่านะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ